แต่ว่ามีการโกงผู้โดยสารเกิดขึ้นแบบนี้ค่ะ ดิฉันเคยเช็คนะ คือเวลาที่เดินทางไปต่างประเทศเองเนี่ย ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าบริษัททัวร์ที่เราเลือกในเว็บไซต์เนี่ยมันจะเป็นบริษัทจริงหรือบริษัทปลอม ดิฉันก็ใช้วิธีว่า search Google ว่าเวลาที่ Google ว่าบริษัทนี้เนี่ยมีการจดทะเบียนหรือยัง แล้วเวลาคลิกเข้าไปนะคะทางกระทรวงการท่องเที่ยวเองเนี่ยเขาจะมีให้การให้คลิกไอ้เลขที่จดทะเบียนของบริษัทคลิกเข้าไปเลย พอคลิกเข้าไปเสร็จเนี่ยเขาก็จะบอกว่าบริษัทนี้มีจริง มีการตั้งอยู่ในสถานที่ตรงนี้จริง ๆ อย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าปรากฏว่าอาจจะมีข่าวว่าไอ้บริษัทนี้แหละที่มันหลอกแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
จริง ๆ แล้วเรามีวิธีการตรวจสอบยังไงหรือว่าไปเสี่ยงเอา
ก็ ตรงนี้คงจะต้องจากที่ตรวจสอบแล้วนะก็คือไม่ใช่ผู้ประกอบธุรกิจทุกรายที่
<laughs> ค่ะ อืม
จดทะเบียนเนี่ยคือไม่ใช่ว่าจะไม่มีปัญหาเลยก็ไม่ใช่แต่เหมือนกับว่าการจดทะเบียนเนี่ยมันเป็นการรับประกันในเบื้องต้นก็คือเขามีการจดทะเบียนถูกต้องนะคะแต่ในส่วนตรงนี้เนี่ยก็คงจะต้องดูอย่างที่แจ้งเมื่อสักครู่นะคะก็คงจะต้องตรวจสอบมาที่ทางสคบได้อีกทางหนึ่งนะคะค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืมอืม อืม ค่ะ
ในส่วนตรงนี้
คือมันก็เป็นลักษณะว่ามันก็มีความเสี่ยงแหละเวลาที่จะซื้อสินค้าอะไรก็ตามใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ความเสี่ยงในการที่เราจะได้สินค้าที่ดีหรือว่าไม่ได้สินค้าที่ดีเนี่ย มันก็เป็นอีกกรณีหนึ่งแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าเราอะจะเข้าไปตรวจสอบหรือเปล่า อย่างดิฉันเองนะคะ ก็ให้นี่ท่านผู้ชมนิดนึงให้ท่านผู้ชมนิดนึงอย่างเวลาดิฉันจะซื้อทัวร์ ก็จะลักษณะว่าเช็คเหมือนกัน อย่างเวลาบริษัททัวร์เองเข้าไปใน Google หรือว่าเข้าบริษัททัวร์เองจะมีการเช็คเรื่องของการจดทะเบียน ว่าบริษัทนี้เนี่ยมีการตั้งมานานขนาดไหน โดยส่วนตัวดิฉันเลือกขนาดที่ว่าบริษัททัวร์นี้มีการก่อตั้งมาประมาณ 10 ปีแล้ว ก็น่าจะชัวร์เสร็จแล้วเขาบอกให้ส่งเอกสารหลักฐานไป ดิฉันก็ไม่ส่งเอกสารหลักฐานไปนะ คือเข้าไปในบริษัทนั้นๆเลย แล้วเข้าไปเช็คว่ามันมีพนักงานอยู่จริงหรือเปล่า บริษัทที่ตั้งเนี่ยมันใหญ่โตขนาดไหนเพื่อเป็นความชัวร์ในเรื่องของการที่เราจะไม่ถูกหลอกด้วย
ค่ะ
อันนี้ถูกต้องไหมคะสำหรับท่านผู้บริโภคทั้งหลาย
อ่า ถูกต้องค่ะนะคะถ้าเราควรที่จะตรวจสอบอะไรที่สามารถตรวจสอบได้เนี่ยควรที่จะตรวจสอบให้ละเอียดนะคะในส่วนตรงนี้เพราะว่ามีบางกรณีที่ผู้บริโภคเนี่ยชำระค่าบริการไปแล้วแต่ปรากฏว่าไม่สามารถติดต่อบริษัทได้อยู่ๆคือบริษัทหายไปเลยนะคะค่ะ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ อืมอืมอืมทางที่ดีคือเราเอาชัวร์ดีกว่าใช่ไหมคะ
มีการ ค่ะ ใช่ค่ะ
คือไปถึงบริษัทเองเลยเข้าไปตรวจสอบเรื่องของความมั่นคง มีบริษัทนี้เกิดขึ้นจริงนะคะ แต่ส่วนถ้ามันเกิดสุดวิสัยจริง
ค่ะ
ๆ ก็สามารถเข้าไปที่ร้องเรียนที่สคบได้ โดยที่คือมันเป็นเหตุสุดวิสัยที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้น
ค่ะใช่ค่ะแล้วก็อย่าลืมถ้ากรณีที่มีเอกสารการโฆษณานะคะ
อืม ค่ะ
คือเก็บไว้ด้วยนะคะในส่วนตรงนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องของ โปรแกรมต่างๆด้วยใช่ไหมคะถ้ามีการข้อผิดพลาดเกิดขึ้น
ใช่ ค่ะ
เรื่องนี้สามารถที่จะร้องเรียนเข้าไปที่สคบได้
ค่ะ
หรือว่าโทรเข้าไปที่สายด่วนนะคะ 1166 หรือว่าเบอร์โทร 141 3402 ก็ได้เหมือนกัน
ค่ะ
สามารถเข้าไปร้องเรียนได้ทุกเรื่องเลย โดยเฉพาะเรื่องของการโฆษณา แล้วก็เรื่องของสินค้าที่ไม่ได้คุณภาพด้วยนะคะค่ะ นอกจากเรื่องทัวร์เมื่อกี้ที่เราพูดกันนะคะ ที่บอกว่า ทัวร์ต่างๆ ที่เวลาที่ซื้อไปเนี่ยมีการโยกเรื่องของสถานที่พักแล้วมีอะไรที่เราต้องดูอีกไหมคะสำหรับเรื่องของการซื้อทัวร์ค่ะ
ค่ะ อย่างเช่นกรณีที่
อืม
บางบริษัทนะคะที่มีเรื่องร้องเรียนเข้ามาเนี่ย
ค่ะ
ปรากฏว่าค่าบริการเนี่ยแพงกว่าที่โฆษณาไว้นะคนมันก็คงจะไม่พ้นเรื่องของการโฆษณาในส่วนของเรื่องทัวร์ท่องเที่ยวในส่วนตรงนี้นะคะค่ะ
อืมอืม ค่ะ
นะคะ
อืมอืม
ก็คือแพงเกินจริง
ค่ะ
จากที่โฆษณาไว้นะคะหรือว่าบริษัทคือชำระเงินไปแล้วเนี่ยอยู่ๆคือบริษัทปิดหายไป
อืมอืมอืม
ตรงนั้นนะคะค่ะ
เราจะเช็คยังไงคะเวลาที่เรารู้สึกว่าทัวร์นี้ราคาแพงเกินจริงหรือว่าอยู่ๆบริษัทมันจะหายไปหรือเปล่าหรือว่ามันเช็คไม่ได้คะ
ราคาแพงเกินจริงนี่คงจะต้องตรวจสอบข้อมูลจากผู้ประกอบธุรกิจรายอื่นด้วยนะคะลองมาเปรียบเทียบกันนะคะว่า
อืมอืม ค่ะ อืมอืมอืม
ผู้ประกอบธุรกิจที่เราจะซื้อบริการด้วยเนี่ยมีราคาแบบแพงสูงมากกว่าที่อื่นหรือเปล่าในส่วนตรงนั้นนะคะ
ค่ะ อืมก็คือมีการเปรียบเทียบ
ก็ขึ้นใช่ ใช่
ระหว่างบริษัททัวร์ด้วยกันเองก็คือถ้าสมมติว่าคุณจะเดินทางไปญี่ปุ่นในช่วงใบไม้ร่วงแบบนี้สมมติว่าทัวร์คนอื่นเนี่ยทัวร์ของบริษัทอื่นอย่างนี้
ค่ะ
มีบินโดย TG โดยการบินไทยอีกอันหนึงบินโดย สายการบินเป็น low cost แบบนี้แต่ว่าทัวร์เหมือนกันหมดถ้า TG เงี้ยราคามันจะแพงอยู่แล้วใช่ไหมคะถูกต้องไหมคือเราสามารถเช็คแบบนี้ได้แล้วก็อีกทัวร์หนึ่ง
ค่ะ
สายการบินที่มันเป็น low cost ราคามันก็ต้องต่ำกว่าสักนิดนึงแต่ถ้าโอเคแหละไอ้ค่าเรื่องของการบินเนี่ยถ้าสมมติว่า
ใช่ ค่ะ
TG เหมือนกัน TG เหมือนกันแล้วอยู่ราคามันถูกกว่าปกติหรือว่าแพงปกติอันเนี้ยต้องคิดใช่ไหมคะ
ค่ะต้องมาเปรียบเทียบ ในรูปแบบที่เป็นทัวร์ที่ลักษณะเหมือนกันนะคะแล้วมาเปรียบเทียบกันค่ะ
อืมอืมอืม ค่ะ คือลักษณะว่าคือผู้บริโภคเองเนี่ยก็ไม่ใช่ว่า ไม่มีการเปรียบเทียบอะไรเลย
ค่ะ
คือคุณที่เป็นผู้บริโภคเองเนี่ยก็ต้องดูด้วยใช่ไหมคะว่าบริษัททัวร์นี้เป็นยังไงบริษัททัวร์นี้เป็นยังไงโปรแกรมของการเดินทางมันเป็นยังไงเอามาเปรียบเทียบกันไม่ใช่อยู่ๆว่าฉันพอใจบริษัทนี้ทัวร์นี้โปรแกรมแบบนี้โดยที่ไม่ดูความข้อเท็จจริงเลยว่ามันจะสามารถไปได้ตามที่เขากำหนดหรือเปล่าคือก็ต้องมีการศึกษาเรื่องเส้นทางนิดนึงด้วยเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยเรื่องของความห่างไกลด้วยคือต้องฉลาดในการที่จะเลือกใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ใช่รอแค่สคบอย่างเดียวในการที่จะฟ้องร้องตอนสุดท้ายของการถูกโกงไปแล้ว
ค่ะนะคะบางครั้งนี่คือผู้บริโภคไม่ได้เปรียบเทียบนะคะ
อืม อืมค่ะ
จากบริษัทอื่นปรากฏว่าผมเมื่อซื้อบริการของบริษัทนี้ไปแล้วพอมาเปรียบเทียบกับอีกบริษัทหนึ่งเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนกับอยากที่จะยกเลิกกับบริษัทนี้ทั้งที่ก็คือไม่ใช่ความผิดของบริษัทนะคะก็คงจะต้องศึกษาให้รอบคอบก่อนในเบื้องต้นนะคะค่ะ
ค่ะ อืม อืม อืมอืมอืม อืมนะคะก็ช่วงนี้ใกล้หน้าท่องเที่ยวแล้วนะคะหลายคนก็คงจะดูหลายๆทัวร์เลยถ้าไม่อยากที่จะอย่างในประเทศไทยเองเนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะถ้าใครที่อยากจะไปทัวร์ก็ต้องตรวจสอบนิดหนึ่งนะคะเรื่องของราคา เรื่องของสายการบิน เรื่องของโปรแกรมทัวร์รวมถึงใครที่เดินทางไปต่างประเทศด้วย ดูสายการบินนิดนึง ดูโปรแกรมทัวร์นิดนึงนะคะ คือผู้บริโภคเองเนี่ยก็ต้องฉลาดที่จะเลือกด้วยในหลาย ๆ อย่าง รวมถึงเรื่องของการทำสัญญาด้วยนะคะ นอกจากเรื่องของสถานเสริมความงามที่เราต้องดูเรื่องของสัญญาแล้วที่เวลาที่เขาขายโฆษณาเนี่ยเป็นไปตามสัญญาหรือเปล่า รวมถึงเรื่องของการซื้อขายทัวร์ด้วย เวลาที่เราไปซื้อทัวร์เราก็ต้องดูด้วยว่ามันเป็นไปตามสัญญาหรือเปล่าที่มีการกำหนดหรือเปล่าด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่เป็นไปตามที่กำหนดก็สามารถดำเนินการ ให้สคบช่วยไกล่เกลี่ย หรือว่ามีการดำเนินการฟ้องร้องตามศาลของสคบเองใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเวลาที่มีการดำเนินการร้องเรียนแบบนี้ ผลสำเร็จเป้าหมายของผู้บริโภคเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนคะ
ค่ะก็ถ้ากรณีที่ทางสคบเมื่อมีการเจรจาไกล่เกลี่ยแล้วไม่สามารถตกลงกันได้นะคะ
อืมค่ะ
ในส่วนตรงนี้เนี่ยก็คงจะต้องเข้าสู่กระบวนการในการที่ พิจารณาในส่วนของทางด้านข้อกฎหมาย
อืมอืม ค่ะ
ว่าผู้ประกอบธุรกิจเป็นการละเมิดสิทธิผู้บริโภคหรือเปล่านะคะในส่วนตรงนี้นะคะ
ค่ะ อืมอืม
ถ้ากรณีที่คณะกรรมการพิจารณาแล้วเห็นว่าผู้ประกอบธุรกิจละเมิดสิทธิผู้บริโภคตรงนั้นเนี่ยคือทางสคบก็จะเข้าไปดำเนินการในการฟ้องร้องทางชั้นศาลแทนผู้บริโภคนะคะ
ค่ะ อืม
โดยที่ผู้บริโภคไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะคะแต่ถ้ากรณีที่พิจารณาแล้วเห็นว่าผู้ประกอบธุรกิจไม่ได้ละเมิดสิทธิผู้บริโภคหรือว่ามีการเยียวยาให้กับทางผู้บริโภคเนี่ย
ค่ะ อืมอืม ค่ะ อืมอืม
ตามสมควรแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็เราก็คือจะยุติเรื่องของทางผู้บริโภคนะคะ
อื ม
แต่ในขณะเดียวกันผู้บริโภคก็จะไม่เสียสิทธิ์ในการที่จะไปยื่นเรื่องร้องเรียนทางชั้นศาลไปยื่นต่อทางชั้นศาลด้วยตนเอง
ค่ะ อืมอืมอืม อืมค่ะอันนี้คือมันเป็นการใช้สิทธิ์ในฐานะที่เราถูกผู้ประกอบการละเมิดนะคะคือถ้ารู้สึกว่าตัวเองไปซื้อสินค้าอะไรที่ไม่ได้มาตรฐานไม่ถูกต้องตามที่โฆษณาไว้หรือว่ามีการโฆษณาแบบนี้มันไม่เป็นไปตามแล้วมันมีผลกระทบที่เกิดขึ้นสามารถร้องไปได้ที่ทางสคบนะคะซึ่งสำนักงานคุ้มครองบริโภคเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวกลางหนึ่งในการเข้าไปช่วยเจรจาไกล่เกลี่ยกับผู้ประกอบการรวมถึงผู้บริโภคด้วยซึ่งถ้าผู้บริโภคเนี่ยไม่พอใจก็ยังมีศาลนะคะในการที่จะเข้าไปดำเนินการช่วยเรียกเรื่องของค่าเสียหายที่เกิดขึ้นด้วยนะคะก็ทางสคบก็เป็นตัวการหนึ่งส่วนถ้าใครที่ต้องการร้องเรียนกับทางสคบนะคะสามารถเข้าไปได้ในเว็บไซต์
นะคะค่ะ ใช่ ค่ะ
www.ocpb.go.th นะคะหรือว่าโทรเข้าไปที่สายด่วน 1166 ก็ได้เหมือนกันนะคะรวมถึงเบอร์ 021413402 ที่ขึ้นหน้าจอขณะนี้ด้วยเพราะว่าตอนนี้สำนักงานคุ้มครองบริโภคเนี่ยถือว่าเป็นตัวกลางหนึ่งในการเข้าไปสำรวจตรวจสอบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการโฆษณาหรือว่าสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐานด้วยก็เห็นบอกว่าล่าสุดอย่างช่วงวันฮาโลวีนที่ผ่านมาใช่ไหมคะทางสคบเองก็ลงไปตรวจสอบเรื่องของสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐานเหมือนกันนะคะเข้าไปช่วยกันควบคุมสำหรับเรื่องนี้เหมือนกัน
ค่ะ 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 เรื่องหน้ากากนะคะส่วนตรงนี้ค่ะ
ใช่ไหมคะเพราะว่าหน้ากากจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีเรื่องของสีเรื่องของอะไรที่เวลาเข้ามาสวมแล้วอาจจะมีผลต่อเรื่องของการสูดดมได้ด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะแต่ตอนนี้หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับรายการตีฆ้องร้องป่าวต้องขอบคุณคุณปทุมวดีรวมชิมพีเป็นอย่างมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ นะคะก็ถือว่าทางสคบนะคะก็เป็นตัวกลางอย่างหนึ่งที่เข้าไปช่วยเรื่องของผู้บริโภคในการเจรจาไกล่เกลี่ยแต่ว่าส่วนหนึ่งเลยนะคะผู้บริโภคเองก็ต้องเข้าไป ดูตัวเองด้วยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของการซื้อสินค้าต่างๆ ต้องฉลาดเลือกนะคะ ส่วนวันนี้หมดเวลาแล้วสำหรับรายการตีฆ้องร้องป่าวนะคะ เราสองคนลาไปก่อนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ